สวัสดีครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ หลายท่านนะครับ อาจจะผ่านร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ เลยชอบเลย นี่ดูสังเกตสัญลักษณ์ครับเดอะฮักยักษ์เขียว ยืนอยู่ตรงนี้เลยครับนะ ก็ใครที่ชอบเลยนะฝากสังเกตธงนิดนึง จะมีธงดีซิติแล้วก็ธงในส่วนของดีสโตนอยู่หน้าร้านนะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีพิกัดบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับนี่ธงอีกฝั่งหนึ่งนะก่อนถึงร้านเราก็จะมีธง ในส่วนของแยกไฟแดงนี้แยกไฟแดง ค่ายทหารครับค่ายนวมินทร์นับเลยมา 200-300 เมตรครับก็จะร้านเราอยู่ซ้ายมือ ขาออกชลบุรีมุ่งหน้ากทมครับวันนี้มีล้อ 2 ชุดมารีวิว 1 ล้อซิ่ง 2 ล้อสายลุยครับโอ้โหบอกเลย วันนี้มี 2 สไตล์ท่านเลือก TE ล้วนๆที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่เลยนะฮะนี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของชุดแรกเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะนี่บอกเลย ดีๆเด็ดๆแน่นอนครับมาพบกับชุดแรกตัวนี้ TE37 ขอบ 18 ก้านยก 6 รู 139 เป็นล้อใหม่นะครับคุณผู้ชมโอ้โหสวยเลยบอกเลยหยอดแดงโคตรเท่อันนี้คือเป็นงานกล่องขาวล้อใหม่นะครับไม่ใช่งานของเม้งนะไม่ใช่งาน MK นะเป็นงานทั่วไปนะคุณลูกค้านะจับรัดยางเปอร์เซ็นต์ขนาดยาง 265 60 R18 ยางปี 16 นะครับแต่ลูกค้าโอ้โหขอโทษทีครับนึกว่ายางใหม่ครับรถไม่ค่อยได้วิ่งนะรถไม่ค่อยได้ใช้งานแต่ดอกหนาๆอย่างนี้ทุกเส้นเลยรับประกันเลยสวยใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนครับล่องลงล่องไม่มีแตกเลยค่ะคุณลูกค้าซูมดูใกล้ๆได้เลย ดูใกล้ๆได้เลยโอ้โหไม่มีแตกเลยครับนี่สวยๆเลยล้อสภาพไร้ตำหนิมือหนึ่งแน่นอนครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานแน่นอนครับ ก็ชุดนี้นะครับขอเปิดราคาถูกๆเอาไปเลยนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามก้องล้อซิ่งชลบุรีตลอดมาครับราคาพร้อมใช้งานพร้อมจะส่งพร้อมของแถมมาที่ร้านรับเทิร์นเอาไปถูกๆเพียง 15,900 บาทเท่านั้นครับ 15,900 บาทเท่านั้นครับโอ้โห ราคานี้ถูกมากๆจัดว่าเด็ดครับเฉพาะล้ออย่างเดียวก็ 14,000 บาทแล้วครับไหนจะยางไหนจะของแถม ไหนจะการจัดส่งให้อีกวันนี้จัดให้ถูกๆเลยเอาไปถูกๆเลย 15,900 บาทครับมาที่ร้าน ของแถมครบแน่นอนการันตีก้องล้อซิ่งชลบุรีครับการันตีแน่นอนเอาไปถูกๆเลย เดี๋ยวตามตอนอีกหนึ่งชุดนี่ สายซิ่งไปแล้วมาในส่วนของสายคุยบ้างเฮ้ยสายลุย ก็ละเล่นเหมือนเดิมครับปีใหม่แล้วก็ละเล่นละเล่นแน่เหมือนเดิมครับ เป็นสไตล์ของร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะพูดคนเดียวนะอ๋อไม่ได้พูดคนเดียวนะ FC เขาแอบขำอยู่ทางบ้านอยู่ครับสวัสดีนะฮะ <laughs> ก็ล้อเล่นล้อเล่นพอหอมปากหอมคอชุดนี้สายลุยสายลุยสายลุยบอกเลยล้อเป็นล้องานไทยนะตัวนี้ TE37 6 รู139ครับใส่ได้ทุกรุ่นเลยยกเว้น MG นะ MG นิสสันใส่ไม่ได้นะถ้าอยากใส่ต้องแปลงอะแดปเตอร์นะ ในส่วนของตัวนี้ขอบ16นะครับ ล้อกว้าง 8.5 นะครับ4ล้อเลยนะครับ 8.5 4 ล้อ ล้อเป็นงานไทยนะครับนี่ Made in Thailand เลยนะเดี๋ยวดูตรงนี้เลย ซูมหน่อย Made in Thailand นะครับนี่ บอกเลยล้อเป็นล้อไทยรัดยางใหม่นะครับคุณลูกค้านะยางใหม่ค้างปีนะครับยางใหม่ค้างปี 19ขนาดยาง 265/75 R16 นะครับนี่ขนาดยาง265 75 R16 ปี 19 ครับ สภาพบอกเลยสวยๆไร้ตำหนิแน่นอนครับล้อใหม่ยางใหม่ค้างปีชุดนี้จบไปถูกเพียง 16,900 บาทเท่านั้นครับ 16,900 บาทฟรีจัดส่งฟรีของแถมรับเทิร์นหน้าร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับรับบัตรเครดิตทุกธนาคารครับ จัดส่งให้เลยตจวนอนรับอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยนะหรือสะดวกใกล้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ มาที่ร้านคุ้มแน่นอนครับของแถมครบจบหล่อตามคอนเซ็ปต์แน่นอนครับแถมครบประหยัดงบจบหล่อ by ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะสำหรับใครที่ชอบล้อมือสองนอกจากที่รีวิวแล้วอดใจไม่ไหวมาที่ร้านได้เลยมีล้อมือหนึ่งมือสองมากกว่า20กว่าชุดนะครับจัด รัดยางไว้รอเป็นที่เรียบร้อยครับมาเลือกชมได้เลยที่ร้านนะอยากได้สเปคแบบไหนจัดให้หมดครับล้อใหม่ยางใหม่ล้อมือสองยางมือสองอะไหล่ซิ่งยางเปอร์เซ็นต์มาได้ครับที่ร้านนะอยู่ที่ร้านยางยางเปอร์เซ็นต์ประมาณ 2,000 กว่าเส้นนะพ่อค้าหรือว่าลูกค้าที่สนใจนะครับอยากจะมาคัดยางเปอร์เซ็นต์ติดต่อเข้ามา 083 769 5438 ได้เลยครับยินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้นะ ผมเองก้องล้อซิ่งดีขออนุญาตขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ